สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน พบกับ Let Me Guess ยี่สิบเก้า อีกแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าครึ่งปีแรกชาวมีน ท่านผู้ที่เกิดวันที่ สิบเก้า กุมภาถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ชาวมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเกสจะเริ่มดูตัวตนของชาวราศีมีนกันเลยดีกว่า ขอดูพลังงานชาวราศีมีนหน่อยค่ะ โดยรวมชาวราศีมีนเป็นยังไงบ้างคะใบแรกค่ะ The Hierophant โอ้โห Nine of Cups ดวงดีเนอะแบบมีความสุข มีโอกาสดีๆ เป็นที่ยอมรับนะคะ บางคนแบบรู้สึกว่าแบบใจบุญสุนทานหรือแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะค่ะ ดูดีอะ Two of Pentacles Page of Wands The Empress ค่ะ มาพร้อมกับ Hierophant เลยใกล้กันเลยค่ะ Four of Wands The Hangman หรือว่า The Hang เหรอ Unicorn นะคะ เก้าคทา และ The Lovers ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ The World ค่ะ อืม เกดพอเห็นภาพรวมของชาวมีนแล้วค่ะ ปีเอ่อครึ่งปีแรกของชาวราศีมีนหรือว่าที่ผ่านมานะคะ เกดมองว่าโดยรวมตอนนี้ พลังงานที่ผ่านมาชาวราศีมีนมีความแบบ ความกระปรี้กระเปร่า ความกระตือรือร้น ความ active หรือว่าคุณเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างมา เพิ่งได้รับโอกาสดีๆ มีความสุขกับบางอย่างมา มันดูแบบ abundance อุดมสมบูรณ์มากๆเลยอะค่ะ บางคนเหมือนเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีเอ่อ มีแฟน มีความรัก หรือว่าเพิ่งแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ย สำหรับชาว ชาว ชาวมีนนะ เออ แล้วเกดเห็นไพ่ถึงแบบไพ่ของการแบบเพิ่งแบบ เริ่มต้นอะไรดีๆ โอกาสดีๆเข้ามานะคะ บางคน เอ่อ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับแบบ การต่างชาติ ต่างประเทศ การเดินทาง หรือว่าคนที่แบบ ต้องการที่จะแบบศึกษาหาความรู้ เรียนหนังสือ เทคคอร์ส เรียนต่อ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณมากๆ คุณจะได้รับโอกาสดีๆ คุณจะได้รับแบบ ได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความช่วยเหลือ ได้พบเจอกับคนที่เป็นที่ปรึกษา ทำให้การเรียนของคุณ หรือว่าคุณต้องพบกับคุณครูที่ดี หรือว่า partner ที่ดี หรือว่า senior ท่านหนึ่งอะที่แบบ เขาเป็นที่เคารพนับถือแล้วแบบให้ความช่วยเหลือคุณเป็นที่น่านับถืออะเออ การเรียนก็คือแบบดีเด่น อืม และสิ่งที่เกดเห็นที่จะเข้ามาภายในแบบ ภายในแบบหกเดือน ก็คือความสุข ความ abundance ความแบบ อารมณ์ดีอะ happy บางคนแบบ เอาจริงนะ แต่งงานมีความรักอะ ได้เลยแบบ in love อะบางคนแบบคนที่รอคอยมานานแล้วสำหรับการที่จะแบบ อยากจะมีน้อง อยากจะแต่งงาน หรือว่าแบบขอพร ขอพรไว้รอคอยมานานแล้วนึกถึงอยู่ คิดถึงอยู่ คิดอยากจะได้ เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่คุณหวังที่คุณขอไว้อะหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของความรักอะ มันมีเกณฑ์ที่แบบ คุณจะได้ตามนั้น หรือถ้าใครที่แบบจำได้เลยว่าไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรืออะไรเงี้ย คุณจะได้ท่านจะประทานพรให้คุณแล้ว ไม่รู้ว่าคุณขอไว้หรือเปล่านะคะ มามันมีเกณฑ์สำหรับ บางคนนะ มันมีเกณฑ์สำหรับการที่แบบจะต้องเลือกสองทางเลือก มี option มีสองเหตุการณ์ มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่จะต้องเลือกต้องเข้าไปเกี่ยวพันหรือว่าคนสองคน เออ ถ้าเป็นแบบความรักก็อาจจะแบบมีตัวเลือกสองตัวเลือก หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่แบบ คนเก่าๆย้อนกลับมาจากในอดีต หรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้ คนที่คุณเฝ้ารอคอยอยู่ หนึ่งในนั้นจะมีประมาณอย่างนั้นเข้ามาหาคุณ มีเกณฑ์แบบคนที่แบบแตกต่างต่างชาติ อะไรอย่างเงี้ย เป็นความรักที่แบบ เอ่อ ออนไลน์อะไรเงี้ยก็ดีอ๋อสำหรับคนที่แบบ ทำงานออนไลน์ หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการต่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับคุณในหกเดือนนี้นะคะ ในครึ่งปีนี้อะค่ะ เออในบางคนอาจจะมีเกณฑ์แบบนิดนึงนะคะ อาจจะมีเกณฑ์หมุนเงินบ้าง เออ อาจจะแบบค่อนข้างที่จะแบบ เหนื่อยๆรู้สึกว่าเหมือนแบบภาระเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สถานการณ์อาจจะยังไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ อาจจะยังรู้สึกว่าจะต้องปรับตัวอีกอีกพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่า ไม่ไม่เป็นไรอ่ะ มันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะแบบ control ได้อะค่ะ เพราะว่า ในหกเดือนเนี้ย ขอแค่แบบ คุณแบบ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาขอให้อดทนอีกนิดนึงอะภาระความรับผิดชอบคุณอาจจะเยอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณคุณเหนื่อยกับอะไรที่มันไม่มั่นคง มันไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เดี๋ยวมันจะมีโอกาสที่ดีขึ้น มันมันจะดีขึ้นแหละ เออ อาจจะต้องรอหน่อย รอหน่อยเก็ตว่ามันจะแบบชัดเจนแล้วแบบ work สุดๆอะแบบสี่ห้าหกเดือนของ สี่ห้าหกเดือนประมาณแบบ เออเมษาพฤษภามิถุนามันมันมันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มเห็นแล้ว คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมันดีขึ้นนะคะ เออ ใครที่แบบอาจจะต้องเตือนเรื่องแบบนิดนึง ก็คือแบบอย่าเพิ่งหาภาระเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือว่าในเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าพยายามแบบ เออหาอะไรแบบมาใส่ตัวเยอะแบบนิ่งๆไว้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยังอยู่ในช่วงปรับตัวกับสถานการณ์บางอย่าง เดี๋ยวเรามา ดูกันเป็นข้อๆเลยดีกว่า เอาอันนี้ก่อนดีกว่า ขอไพ่เสริมนิดนึง Angel เข้ามาบอกอะไรกับชาวมีนในครึ่งปีแรกบ้างคะ มีอะไรแนะนำ เนี่ยจริงๆนะคนที่แบบรอคอยนึกถึง แบบขอพรพระไว้ มันมีเกณฑ์ที่แบบคุณจะสมหวังอะคุณจะได้พบไม่เจอคู่ ไม่เจอแบบ soulmate twin flame ของคุณอะก็คือเจอจะพบเจอกับ partner ที่ดีอะจะพบเจอกับคนที่ดีอะเออ มีเกณฑ์แบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานเลยก็ได้นะ มีโอกาสดีๆ อย่างเงี้ยเข้ามา แต่คุณจะได้พบเจอกับอะไรที่แบบ เก่าๆ สิ่งที่เคยทำมาก่อนหน้าเนี้ย คนรักในอดีตกลับมา หรือว่าคนที่เคยรู้จักกลับมาเนี่ยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวขอดู Angel แล้วกัน Unlikely เนี่ยมันจะมีบางอย่างหนึ่งอย่างที่ติดอยู่ น่าจะไม่รู้ว่าในเรื่องอะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยกับภาระความรับผิดชอบ ไม่ไม่ถ้าถ้าคุณถ้าเป็นอยู่นะ ถ้าเป็นอยู่ตอนเนี้ย ไม่แน่ที่การงานก็คือความรัก ที่อาจจะยังไม่ลงตัวหรือว่ามีตัวเลือก เออ อาจจะมีติดอยู่อย่างหนึ่ง take action ค่ะ แล้วก็ wait เนี่ย คือมันแบบ ต้องใช้เวลานิดนึงอะแต่คุณ คุณ คุณอะไรที่คุณแบบ wish ไว้ที่คุณขอไว้อะมันท่านจะ blessing อะมันจะแบบประสิทธิ์ประสาทพรให้คุณอะไม่ว่าจะเป็นมันมันจะเป็นแบบมันเป็น destiny ที่คุณจะต้องได้ได้เจออะมันโชคชะตามันมาถึง มันถึงเวลาของชาวแบบชาวมีนแล้วอะค่ะ เออ แล้วก็ อืม อะไรที่เครียดอยู่หรือว่ารู้สึกว่าคุณเหนื่อยหรือว่าอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ ให้มีพละกำลังเยอะๆ ให้ take action อย่าอย่ายอมแพ้ อืมใบบางคนนะคะแบบ เออแบบกินเก่งรู้สึกมีความสุข รู้สึก happy ไปงานเลี้ยงหรือแบบไปงานเลี้ยงบ่อย ไปงานปาร์ตี้งานเฉลิมฉลอง หรือมันจะมีบางสิ่งบางอย่างได้รับข่าวดีงานอะไรที่มันเป็นสิริมงคล งานแต่งงานหมั้นไม่ของตัวเองก็ของเพื่อนคนรอบข้างอะยังไงก็ต้องมี หรือว่าที่รอคอยไว้อะมันจะประสบ ผลนั้นน่ะ หรือว่าคุณแบบอยากได้บ้าน ต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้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 ทำอืม มันจะมีความมั่นคงขึ้น แต่แบบแบบรอนิดนึง ใช้เวลานิดนึงค่ะ ขอให้ขยัน ขยันต่อไป เดี๋ยวมันจะมีตัวช่วยแหละ คุณจะพบเจอกับ partner ที่ดี ขอดูการงานประจำใน หก เดือนแรกหน่อยค่ะ Five of Pentacles เนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยในบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณแบบ ผิดหวังหรือหรือเซ็งกับบางอย่างเข้ามาในเรื่องของการงาน ใครบางคนอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เซ็งหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือรายได้เข้ามาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย งานอาจจะแบบรู้สึกว่าเออจะได้เท่านี้แต่อาจจะยังได้ไม่เต็ม อาจจะรอคอยเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ข้อดีของมันก็คือแบบ คุณคุณถึงคุณจะแบบเซ็งนิดนึงอะแต่คุณไม่ท้อใจเลย คุณก็ยังแบบ move forward ต่อไปอะมันยังแบบ เนี่ยเขาให้คุณเดินหน้าต่อไป อย่า อย่า ผิดหวังได้เซ็งได้แต่ว่าต้องไม่ท้อถอย อืมไพ่ใบเนี้ยบอกแบบนี้ Three of Pentacles เนี่ยค่ะ มันจะมีเงินเข้ามาแหละ มันจะมีการเจรจาต่อรองกัน ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์หน้าที่การงานหรือว่าการทำงานประจำคุณจะได้รับความแบบ ความยอมรับมากขึ้นอะ ทุกคนจะรับฟังคุณมากขึ้น คุณจะรู้สึกว่าแบบทุกคนจะรับฟังความคิดเห็นคุณและยอมรับในตัวคุณมากขึ้น อืม มันจะมีการ commitment มีการพูดคุยเจรจาบางอย่าง การ meeting หรือการทำอะไรอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วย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 ดีแหละ เออ เดี๋ยวมันจะโอเคขึ้น ถ้ามันไม่โอเคอะเกดมองแบบนั้นน่ะ อืม Nine of Cups ค่ะ มันเนี่ย มันจะมีโอกาสดีๆ เข้ามาหา หาคุณในเรื่องการงานมันจะ happy มากขึ้นทุกอย่างมันจะทุเลาลง มันจะมีคนมาหยิบ ยื่นโอกาสดีๆ ให้กับคุณนะคะ ขอให้คุณใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ อืม ย้ำอีกทีหนึ่งนะในเรื่องแบบ ใครที่ทำงานออนไลน์การต่างชาติต่างประเทศอะไรเงี้ย ทำงานทางไกลอะไรเงี้ยค่ะ ดีมากๆเลยอ้ออีกนิดนึงก็คือสำหรับบางคนนะคะที่ happy มากๆ ช่วงนี้อาจจะยังอาจจะรู้สึกว่าคุณแบบ คุณแบบกินเก่ง แต่งตัวดูมีเสน่ห์ดูสวยหล่อ แล้วก็อาจจะแบบมีน้ำมีนวลอะเออ ระวังแบบระวังน้ำหนักขึ้นด้วยนะเออ ต่อมาในเรื่องคนทำงานเสริมงานออนไลน์เป็นยังไงบ้างคะ Ace of Wands จะมีการเริ่มต้นบางอย่างแล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบ คุณกระปรี้กระเปร่า คุณมีความ creativity มากขึ้น คุณมีพลังมากขึ้นในการที่จะทำมัน รู้สึกขยันอะเออ รู้สึกขยัน มีใครบางคนแอบมอง แอบดูคุณอยู่นะ เออ แล้วก็ในบางอย่างมันจะมีการสื่อสารบางอย่างเกิดขึ้น ในหน้าที่เอ่อสำหรับงานประจำ จะมีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนเขาแบบแอบดูคุณอยู่แหละ แล้วก็ มันมันบางคนเพิ่งเริ่มต้นทำงานประจำ แต่มันก็เป็นไปได้ด้วยด้วยแบบเป็นไปได้สวยอะ่ะ เอออาจจะยังแบบ เป็นไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเติมในเรื่องของแบบประสบการณ์แล้วก็ความไม่ประมาท เออ แล้วก็การสื่อสารดี มีเกณฑ์การสื่อสารมีคนแอบดูสนใจ แอบส่องแอบมองงานของคุณอยู่ หรือว่าไม่งั้นคุณนั่นแหละไปแอบดู แอบมองหรือว่ามีความสนใจในบางอย่างเกี่ยวกับงานอันงานอันเนี้ย เออ อืม ขอดูในเรื่องของคนที่ว่างงานหน่อยค่ะ คนที่ว่างงานยูนิคอร์นมาบอกว่า Queen of Swords มันจะมีการตัดสินใจ มีการลงมือ คิดที่จะทำหรือจะพูดอะไรบางอย่าง Six of Pentacles คุณจะได้รับความช่วยเหลือแหละ มันมันมันจะมีโอกาสดีๆ คนดี เขาจะมาหยิบยื่นโอกาสดีๆ ให้คุณสำหรับคนที่ว่างงานนะ หรือคนที่กำลังแบบ รอคอยแบบ ฟันธงในเรื่องของ เอ่อ เงินเดือน ว่าแบบยังไม่ลงตัวหรืออะไรเงี้ย มันมันจะโอเคขึ้น การต่อรองหรือสมมุติคนที่กำลังจะได้งานแล้วแบบสัมภาษณ์รอคอยอยู่อย่างเงี้ย มันจะฟันธงและมันจะเคาะได้แล้วว่า มันจะแบบดีลกันลงตัวในเรื่องของการเงินในเรื่องของเงินเดือน คนที่ว่างงานนะคะ ของชาวมีนเนี่ย ที่เข้ามาดูเนี่ย บางคนเนี่ยได้ได้งานไปแล้วด้วยอะ่ะ เออ มีเกณฑ์ได้งานไปแล้วด้วย หรือว่าบางคนอะทำงานประจำงานฟรีแลนซ์งานที่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ unique ที่แบบคนอื่นทำไม่ได้อะไรเงี้ยจะจะจะเป็นจะโอเคมากเลยอะเออ เออแต่ว่าในอีกนัยหนึ่งอะ ด้วยความที่คุณเองอะปักเนี้ยสำหรับคนที่ว่างงานอะการสื่อสารการพูดอะก็ เข้ามา เข้ามาเกี่ยวข้อง เกณฑ์มองว่ามันจะมีการดีลการเจรจากัน สำหรับคนที่ว่าในเรื่องของงานนะสำหรับคนที่ว่างงานอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีการฟันธงการพูดอะไรกันบางอย่างที่แบบ ขอแนะนำว่าถ้าจะพูดอะไรหรือว่าจะตกลงอะไรกับบริษัทหรือว่างานที่คุณไปติดต่ออยู่ที่คุณจะได้งานอะขอให้พูดแบบตรงๆ ว่าคุณต้องการอะไรขอให้ communication ให้มันแบบ clearly communication อะอันนี้คือสิ่งที่แบบเข้ามาแนะนำนะคะเออ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ว่างงานเนอะก็แบบมีเกณฑ์ที่จะได้งานอยู่แล้วแหละเออ ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินค่ะ เงินหกเดือนแรกครึ่งปีแรกของมีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ว้าว Six of Wands มาเลยค่ะ การเงินมีเกณฑ์แบบได้เงินจากการเดินทางก็เป็นไปได้นะ เออ ดูดีอยู่ค่ะ Knight of Swords อืม ในในบางคนอาจจะมีความหัวเสียบ้างในเรื่องการเงิน ไม่รู้หัวเสียหงุดหงิดอะไรในเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่แบบอาจจะต้อง ทำอะไร ในเรื่องการเงินที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ ด่วนด่วนนิดนึงอะปุบปับฉับพลัน อาจจะได้มาอย่างไม่ทันตั้งตัวหรือ หรือก็จะมีเกณฑ์แบบหงุดหงิด ในเรื่องของการที่จะต้องแบบใช้เงินอะเออทำไมหรอแบบได้ช้าหรอหรือยังไง แต่สุดท้ายเราได้นะคะ สุดท้ายเราได้เราอาจจะแบบรู้สึกว่ามันจะต้องมีการ fighting อย่างหนึ่งอะมีการการพูดอย่างหนึ่ง การแบบการแบบการสื่อสาร การแบบ take action บางอย่างที่แบบ ตรงไปตรงมารวดเร็ว จนถึงขั้นแบบสมมุตินะ ถ้าเกิดว่ามีคนบางคนแบบว่า ยืมเงินคุณไปอ่ะแล้วไม่ใช้อ่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินคืนเลยนะ ด้วยความชัดเจนของคุณอ่ะ ด้วยความแบบทวงทวงเงินแล้วได้เงินคืนอ่ะ เออ หรือว่าแบบ ลูกค้าแบบ เครดิตให้เครดิตไว้เท่านี้แล้วแบบ late จ่ายเงิน การการเอออะไรอย่างเงี้ย คือคุณก็จะได้เงินคืนด้วยความที่คุณแบบ follow up แล้วก็คือได้แน่นอน ขอให้ทวงแล้วได้แน่นอน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบโอมีโอกาสดีๆ ที่จะได้เงินเข้ามา เออ แล้วบางทีแบบได้แบบปุบปับฉับพลันด้วยนะ ไม่คิดว่าจะได้แต่ก็คือแบบได้อะเราได้มาจากการที่ตัวเองแบบ เหนื่อย ได้มาจากการที่ตัวเองแบบ take action ได้มาจากความสามารถของตัวเองอะแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบขอให้คุณ fighting นะ ถ้าคุณ fighting ในเรื่องการเงินอะมันจะไม่เสียแรงเปล่า เออ อย่างนี้แหละ พูดแบบนี้แหละ ประมาณนี้ น่าจะพอเห็นภาพ ต่อมาในเรื่องความรักค่ะ ความรักเกขอ clarify เป็นแบบ แยกสถานะนะคะ ขอดูความรักคนโสดหน่อยค่ะ เนี่ย Two of Wands มันจะมีแบบใครที่กำลังรอคอยอยู่อ่ะ เขากำลังจะเข้ามา มันมีโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามานะคะ Five of Wands เข้ามาหลายคนด้วย หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ชอบแล้วคุณก็ไม่เอา หรือว่าแบบคุณรู้สึกว่าคนคนหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในหนึ่งในคนที่คุณเคยรู้จักหรือคนเก่าๆกลับมา แล้วคุณก็อาจจะไม่เอา คุณอาจจะเท คุณอาจจะแบบตัดสินใจแบบหันหลังให้เขาไปเลย มันก็เลยมีความวุ่นๆกันอยู่ แต่เกดมองว่ามันจะเป็นมันจะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณ มันจะไม่ใช่แค่คนเก่าๆเข้ามา เนี่ย finance and career are factor in your love life right now เนี่ยในบางคนน่ะ สำหรับคนแบบโสดนะ ก็อาจจะแบบ มัวแต่ยุ่งอยู่อะ มัวแต่ยุ่งอยู่กับการหาเงินอะการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบในบางทีก็ยังรู้สึกว่าแบบ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะ อืม ขอให้แบบเปิดใจนะคะ attraction เนี่ย ถ้ามีคนมันจะมีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามาหนึ่งในนั้นอย่างที่บอก แล้วคุณก็จะแบบโอเคด้วย อืม แต่ช่วงนี้อาจจะแบบยุ่งยุ่งวุ่นวายกับบางอย่าง งานยุ่งหรือแบบหงุดหงิดอะไรสักอย่างหนึ่งเลยแบบ ยังไม่พร้อมที่จะแบบโอเพนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าหนึ่งในนั้นที่เข้ามา จะเป็นคนเก่าๆที่คุณอาจจะไม่ถูกใจ แต่เดี๋ยวจะมีคนที่ถูกใจ แน่นอน Flirt ค่ะ เปิดใจนะ ให้เปิดใจ มันจะมีคนที่คุณรู้สึกว่าคุณโอเคเข้ามา เออ เราก็แบบให้เปิดใจ มัน มันจะแบบ เราก็แบบ ให้แบบ ให้ ให้มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี eye contact บ้าง เออ ใช้เสน่ห์ของผู้หญิงอย่างน่ารักน่ารักบ้างอย่างเงี้ย คุณได้แน่ๆ คุณได้แน่ๆ เพราะช่วงนี้คุณจะดูมีเสน่ห์สวยหล่อยังไงก็แบบ ยังไงก็หนีไม่พ้นสำหรับคนโสด ถ้าคุณชอบใครเกตหรือว่าเล็งใครไว้อยู่เกตก็เชียร์ว่าคุณมีโอกาสสมหวังค่ะ เออ แต่คนเก่าๆคุณอาจจะไม่เอา ต่อมานะคะ ขอดูคนมีคู่หน่อยค่ะ Ace of Wands Six of Swords The Wheel of Fortune คนมีคู่เกตมองว่าไม่มีอะไรนะ อาจจะมีแบบ ถ้าเกิดว่าอาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง มีเถียงกันบ้างนะคะ หรือมีเกณฑ์แบบ มีความแอบเคืองๆในใจแต่เป็นเรื่องเล็กน้อย โอเค ไม่เป็นไร ฉันแบบมองผ่าน ฉันข้ามผ่านไปก็ได้ มันไม่ มันไม่ใช่อะไร อะไรเงี้ย เออ สำหรับคนที่แบบต้องการที่จะแบบ เออ มีปัญหาในเรื่องความรัก เรารู้สึกว่าแบบไปต่อไม่ได้จริงๆแล้วอะมันมีเกณฑ์จบ แล้วจบด้วยดี แยกด้วยดี เจรจาด้วยดี ทุกอย่างเคลียร์ลงตัวนะคะ แล้วก็ในบางคนที่ความรักแบบโอเคอะ มันก็คือมันก็จะโอเคนะ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่จะแบบนิดนึงที่อาจจะมีเคืองบ้าง แต่แบบคุณก็มองมองมองข้ามไปมองผ่านไปอะ ทุกอย่างมันจะเคลียร์กันลงตัว มันก็เป็นเรื่องปกติของการที่แบบมีแฟนแบบมีมีมีแบบ การที่เราจะต้องแบบอยู่ใกล้ๆกับใครมันก็ต้องมีเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่เรื่องหลักๆที่เข้ามาเกตมองว่ามันคือความสุขซะส่วนใหญ่เลยมันดีค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนมีคู่โอเค แล้วก็แบบเนี่ยมันมีเกณฑ์ของการแบบ move อะ การเดินทาง การไปเที่ยวหรือว่าไปฮันนีมูนค่ะ หลังจากที่แบบ เออ แต่งงาน มีงานมั่น มีอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์การโยกย้าย การเดินทาง เดินทางได้ถึงขั้นต่างประเทศ บางคนแบบย้ายตามแฟน ไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็เป็นไปได้ เออ อัน แล้วมันก็คือแบบทุกอย่างก็จะเคลียร์ลงตัว ใครที่ติดเอกสาร หรือว่า เออดีลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกอย่างเคลียร์ลงตัวนะคะ smooth นี่ก็คือทั้งหมดของชาวมีนในครึ่งปีแรกนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ ให้กับ Let Me Grace ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ